ตั้งแต่รุ่นพ่อนั้นโกงชาติ ซึ่งวันนี้กำลังมีปัญหาอยู่ที่ศาล มารุ่นป้าหรือจะเรียกว่าอาก็แล้วแต่นั่นก็ใช้อำนาจไม่ชอบ นั่นการออกพรบนิรโทษกรรมสุดซอย มาสู่วันนี้รุ่นลูก ดี เอ็น เอ มันแรงขึ้น เลือดมันแรงขึ้น กลายเป็นขายชาติ และผมต้องการจะสื่อสารว่าขนาดโกงชาติ ขนาดใช้อำนาจไม่ชอบยังไม่มีแผ่นดินอยู่ ถ้าโกงชาติอย่างนี้มันจะหนักกว่าไม่มีแผ่นดินอยู่ครับพี่น้องครับ และผมเชื่อว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่าแพทองธาร ล้วนอยู่ในความในใจของพี่น้องประชาชนที่บ่งบอกว่าเขาไม่มีความรู้ความสามารถ ไม่มีวุฒิภาวะ ไม่มีสติปัญญา หรือไม่มีแม้แต่สมองที่จะมาเป็นผู้นำของประเทศไทยครับ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่พี่น้องประชาชนรับทราบมาตลอด แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมมันก็แตกโพละออกมา นั่นคือการโทรศัพท์กับฮุนเซน ที่บ่งบอกว่าแม่ทัพภาคสองคือฝ่ายตรงข้ามกับเรา และฮุนเซนต้องการอะไรจะจัดการให้ นี่คือคนชั่วครับพี่น้องครับ และผมต้องการจะสื่อสารว่าพฤติกรรมแบบนี้เหมาะสมหรือครับที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะไร้ความรู้ความสามารถมีจิตใจที่ชั่วทั้งต่อหน้าและลับหลังประชาชนครับ ผมต้องย้ำกับพี่น้องคนไทยทั้งประเทศได้รับทราบพร้อมๆกันนะครับว่า พฤติกรรมกับฮุนเซนในการคุยโทรศัพท์นั่นคือพฤติกรรมลับหลังประชาชนนะครับ ถามว่าพฤติกรรมลับหลังประชาชนคุณทำแบบนี้ต่อไปนี้ประชาชนจะไว้ใจคุณได้อย่างไรฮะ เฉพาะแค่นี้เราบอกได้อย่างเต็มปากเลยว่าอุ๊งอิ๊งคุณออกไปได้ครับ และผมต้องย้ำกับพี่น้องคนไทยทั้งประเทศนะครับว่าพี่น้องสังเกตไหมครับว่าช่วงวันสองวันนี้เขาพยายามแก้เกมประชาชน เขาพยายามจะบอกสื่อสารไปยังคนไทยทั้งประเทศว่าเกมนี้เป็นเกมที่ฮุนเซนเป็นคนเล่น เกมนี้เป็นเกมที่เขมรต้องการปั่นให้คนไทยแตกความสามัคคี แต่ผมถามตรงๆเลยว่าถ้าอุ๊งอิ๊งไม่พูดชั่วไม่ทำชั่วฮุนเซนจะกล้าทำแบบนี้เหรอครับ ถ้าฮุนเซนชั่วอุ๊งอิ๊งชั่วกว่าฮุนเซนครับ ผมย้ำนะครับว่าไม่มีผู้นำในโลกนี้ประเทศไหนที่กล้าตำหนิแม่ทัพกำลังต่อสู้กับอริราชศัตรูครับ พี่น้องใช่ไหมครับว่าผมได้อ่านบทความต่างประเทศหลายสำนักข่าวเขาวิเคราะห์กันเลยว่าถ้าแบบนี้อุ้งอิงอยู่ไม่ได้แน่นอนครับ พี่น้องคนไทยที่รักทุกท่านนะครับพี่น้องต้องรับทราบนะครับว่าขณะนี้รัฐบาลอุ้งอิงพยายามจะแก้เกม ด้วยการอ้างว่านี่คือเหยื่อที่เขมรสร้างความแตกแยกให้กับพี่น้องคนไทย ผมถึงอยากจะย้ำกับพี่น้องนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องคนไทยรักกันใช่ไหมครับ แต่ไม่พอใจนายกที่มีพฤติกรรมกบฏและขายชาติครับ ไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่ อธิปไตยของชาติเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด นายกจะดีจะชั่วเดี๋ยวจัดการนายกแต่เราต้องปกป้องอธิปไตยของชาติด้วยใช่ไหม พี่น้องครับตลอดพื้นที่ไทยเขมรแปดร้อยกิโลเมตร ตลอดพื้นที่แนวช่วงตรงรับประมาณสองร้อยกิโลเมตรซึ่งเรายังมีปัญหา ที่จะต้องต่อสู้กับเขมร ในเมื่อเขมรระดมพล หนึ่งแสนห้าหมื่น คนที่กรุงพนมเปญ เขาต้องการจะอวดชาวโลกครับ เราเป็นประเทศยักษ์ใหญ่ของอาเซียนนะครับพี่น้อง เราไม่ใช่ประเทศกระจอกนะพี่น้อง ไทยคือมหาอำนาจในอดีตครับ ดังนั้นวันที่ ยี่สิบแปด ที่จะถึงนี้ ย้ำนะครับ ยี่สิบแปด ที่จะถึงนี้ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ สี่โมงเย็นนะครับ เราต้องโชว์ศักดาให้ชาวโลกได้เห็นว่า คนไทยนั้นปกป้องอธิปไตยมีอำนาจที่เหนือกว่าเขมรครับ และผลพวงของการที่พี่น้องมารวมตัวกันในวันที่ ยี่สิบแปด ที่จะถึงนี้ ไม่เพียงแต่ที่จะโชว์ศักยภาพของพี่น้องคนไทยว่าเราหวงอธิปไตยของชาติเราถือโอกาสนี้มาไล่รัฐบาลอุ้งอิงเลยครับขอบคุณครับ